หนุ่มแจ้งพบศพลอยน้ำตำรวจมาตรวจสอบแทบสะดุ้งศพยังไม่ตายค่ะ เจ้าหน้าที่ตำรวจสายตรวจสภ.บางบัวทองพร้อมกับเจ้าหน้าที่มูลนิธิร่วมกตัญญูนะคะได้เดินทางเข้าตรวจสอบ พบร่างคนลอยน้ำที่บริเวณอยู่ใต้สะพานข้ามคลองลำโพจังหวัดนนทบุรีค่ะ ได้รับแจ้งจากประชาชนที่มาตกปลานะคะ ที่เกิดเหตุค่ะพบกับชายอายุ 28 ปี เป็นคนพบร่างพร้อมกับเพื่อนนะคะกำลังยืนรอเจ้าหน้าที่ตำรวจ เพื่อชี้จุดที่พบศพนะคะในคลองลำโพเจ้าหน้าที่เนี่ยได้ตรวจสอบพบนะคะว่าร่างเนี่ยยังลอยอยู่ในคลองเป็นชายสูงอายุค่ะ ศีรษะพาดอยู่กับก้อนคอนกรีตริมคลองนะคะลำตัวด้านล่างเนี่ยจมน้ำค่ะ ที่ใบหน้าแล้วก็จมูกมีบาดแผลนะคะ มีเลือดติดอยู่ชายสูงวัยนอนแน่นิ่งอยู่ในน้ำค่ะ ในระหว่างที่เจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วก็กู้ภัยกำลังปรึกษาเพื่อหาทางนำร่างดังกล่าวขึ้นมาจากน้ำนะคะ เจ้าหน้าที่ตำรวจนายหนึ่งค่ะ ได้ตัดสินใจใช้ไม้ยาวไปเขี่ยค่ะ เพื่อจะเอาก้อนคอนกรีตที่ทับอยู่ที่ท้องของชายดังกล่าวออกนะคะ แต่ว่าจู่ๆค่ะร่างของชายคนดังกล่าวที่ทุกคนคิดว่าเสียชีวิตแล้วค่ะกลับฟื้นตื่นขึ้นมาทำให้คนที่อยู่ในเหตุการณ์ตกใจนึกว่าถูกผีหลอก ก่อนที่ชายสูงอายุใต้น้ำนะคะ จะหันมาบอกว่าช่วยตนด้วยค่ะ หลังตั้งสติแล้วก็หายตกใจทางเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วก็พลเมืองดี จึงได้ช่วยกันนำชายดังกล่าวขึ้นมาด้านบน จากการสอบถามชายสูงวัยอายุประมาณ 70 ปีค่ะ ได้เผยนะคะว่า ระหว่างเดินทางกลับบ้านที่อำเภอบางบัวทองค่ะ เมื่อไปถึงใต้สะพานข้ามคลองได้เกิดอาการเป็นลม แล้วก็พลัดตกลงไปค่ะ ด้านผู้พบร่างกล่าวนะคะว่าเมื่อช่วงเวลา3 ทุ่มตนเดินมาเห็นแล้วครั้งหนึ่งค่ะ แต่ว่าครั้งนั้นยังไม่มั่นใจว่าเป็นศพ จนกระทั่งตนเองแล้วก็กลุ่มเพื่อนค่ะ เดินมาอีกครั้งเพื่อออกมาหาปลาพบร่างคนยังอยู่จุดเดิม ซึ่งคาดว่าน่าจะเสียชีวิตแล้ว แล้วก็เห็นว่าที่ดั้งจมูกมีคราบเลือดติดค่ะ จึงตัดสินใจแจ้งตำรวจให้เข้ามาตรวจสอบ แต่ว่าสุดท้ายก็ต้องตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เมื่อพบว่าชายดังกล่าวยังไม่เสียชีวิตลงค่ะ